สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Totsaporn Inthanin นะครับ ครูแผนกช่างกลโรงงานวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ เรามาดูวิธีการเข้าไป แก้ไขรายวิชาบทเรียนออนไลน์นะครับของวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ เราเข้าหน้า Google นะครับ พิมพ์คำว่าวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ คลิกเข้าเว็บไซต์วิทยาลัยครับ จากนั้นนะครับเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ระบบเมนูระบบสารสนเทศนะครับ เมนูระบบสารสนเทศนะครับ แล้วก็คลิกคำว่า Moodle นะครับ Moodle นะครับ จะเข้าสู่หน้าหลัก ของวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ ประเภทวิชาของแผนกวิชาที่เราจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ผมจะเข้าไปที่เทคโนโลยีแม่พิมพ์นะครับ นะครับ เข้าไปที่รายวิชาที่ต้องการแก้ไขครับ จากนั้นระบบจะให้ใส่ บัญชีผู้ใช้กับรหัสผ่าน แล้วก็ใส่ บัญชีผู้ใช้รหัสผ่านที่เราทำไว้ตอนสมัครนะครับ คลิกเข้าสู่ระบบครับผม เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถแก้ไขรายวิชาได้นะครับ ให้เรามาทำการคลิกตรงนี้ครับ ตรงคลิกเป็นรูปดินสอเนี่ยนะครับ เริ่มการแก้ไขในหน้านี้ครับ ปั๊บ ก็จะสามารถ เข้าไปเพิ่มเติมแก้ไข รายวิชาได้นะครับ ก็มีประมาณนี้ ปุ่มนี้ก็จะเปิดเป็น Active ให้สามารถแก้ไขรายวิชาได้นะก็สามารถ เข้าแก้ไขได้เลยนะครับ สมมติว่าในตัวนี้นะครับ รูปดินสอปั๊บ เราพิมพ์ชื่อหน่วยลงไปนะครับแล้วกดปุ่ม Enter นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะมาดูรายละเอียดวิธีการแก้ไขภายใน แต่ละหน่วยยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ